Hello kids, welcome to our English and Art class again. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับการระบายสีภาพธรรมชาติโดยใช้สีเทียนนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับธรรมชาติและในภาพวาดของเราในครั้งนี้นะคะ และเรียนรู้เทคนิคการใช้สีเทียนนะคะ พบกับครูกี้ค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 นะคะ วันนี้เราจะมาวาดภาพธรรมชาตินะคะ โดยระบายสีเทียนนะ ก่อนอื่นเด็กๆ แบ่งครึ่งก่อนนะ แบ่งครึ่งท้องฟ้ากับพื้นดิน เราเรียกว่าเส้นระดับสายตานั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาวาดภาพธรรมชาติกันนะ ซึ่งง่ายๆเลยก็ต้องมีต้นไม้ก่อนนะคะ ต้นไม้เนี่ยเด็กๆอย่าลืมนะ ต้องมีกิ่งมีก้านให้มันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมปิดกิ่งก้านให้เรียบร้อยนะคะ มันจะได้เหมือนต้นไม้จริงๆ หลังจากนั้นคุณครูก็จะเติมต้นหญ้านะ ทีนี้โจทย์ของคุณครูวันนี้ก็คือการระบายสีภาพธรรมชาติโดยใช้สีเทียนนั่นเองนะคะ แต่ว่านะคะภาพธรรมชาติเนี่ยนะคะไม่ได้มีแค่แบบของคุณครูนะคะ ยังมีภาพธรรมชาติอีกเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะเป็นดอกไม้ก็ได้ ทะเลก็ได้ น้ำตกก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนชอบเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นการร่างตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ แหละคุณครูก็จัดองค์ประกอบให้สวยงามนะคะ ซ้ายขวาให้เท่ากันนะ ด้านขวาคุณครูก็จะมีบ้านหนึ่งหลังเห็นไหมคะ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยมันก็จะ balance นะคะ สมดุลกันพอดี หลังจากนั้น เราก็เริ่มมาระบายสีกันเลยนะคะ สีต้นไม้ก็คือสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ คุณครูก็จะระบายเหมือนที่เรียนมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ ก็คือระบายไปทางเดียวกันนะคะ อาจจะผสมสองสีอย่างที่เคยเรียนไปแล้วนะคะ สีอ่อนและสีเข้มนะ จับคู่สีให้ถูกต้องนะคะ เช่นสีเขียวเข้มก็ต้องคู่กับสีเขียวอ่อนนะคะ อย่างสีน้ำตาลก็ต้องคู่กับสีส้มนั่นเองนะคะ เด็กๆจับคู่สีนะ หลังจากนั้นก็มาระบายในช่องที่เรา กำหนดนะคะ ว่าจะให้ตรงไหนเป็นสีเข้มตรงไหนเป็นสีอ่อน อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะคะ คุณครูก็จะใช้สีเขียวเข้มนะคะ ระบายด้านล่าง สีเขียวอ่อนด้านบนนั่นเองนะคะสำหรับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นี้นะคะ ก็ให้ฝึกไล่สีสองสีก่อนนะคะนะเดี๋ยวพอเราอยู่ป .2 นะคะ เราก็จะฝึกยากขึ้นไปอีกนะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเด็กๆต้องระบายให้แน่นนะคะ ทุกอนูรูขุมขนนะคะ จะต้องมีเนื้อสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีขาวเราก็ต้องระบายสีขาวเข้าไปนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆนะคะ สามารถที่จะจับสีแบบคว่ำมือได้นะคะ เพราะว่านะคะเวลาเราระบายในพื้นที่กว้างๆเนี่ยนะคะ สามารถคว่ำมือได้เลยนะคะ แล้วก็สีหลายๆคนเนี่ยนะคะ น่าจะ หักบ้างอะไรบ้างกันแล้วนะคะ เอาแหละ ระบายพื้นที่ใหญ่ๆได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทุ่งหญ้าของคุณครูนะ มันเป็นสีเขียวหมดเลย คุณครูก็จะรองพื้นด้วยสีเขียวอ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว พอเรารองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสีเขียวเข้มเนาะมาผสมกัน ไล่น้ำหนักเข้มอ่อนนะคะ ภาพของเราเนี่ยก็จะได้ดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะ เอาล่ะทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะได้ฝึกระบายสีเทียนกันอย่างเต็มที่นะ เพราะว่าจะให้วาดภาพใหญ่ๆเลยหนึ่งภาพนะคะ เป็นภาพ ธรรมชาติต่างๆนะ ซึ่งนะคะเราจะไม่วาดเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ วาดเป็นตัวๆเป็นตัวเล็กๆ อันนี้วาดเป็นเรื่องเป็นราวนะ ทุกอนูรูขุมขนนะคะก็จะต้องมีสีนะ ไม่เว้นช่องไว้เป็นสีของกระดาษนะคะ นะ อันนี้เราก็เป็น ผลงานชิ้น สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ ที่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสีเทียนหรือสีชอล์กเนาะ เพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ สัปดาห์ถัดๆไปจากนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีไม้กันต่อนะคะแต่ทีนี้เนี่ยนะคะ สีไม้เนี่ย นะทุกคนก็จะใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ แต่วันนี้นะคะสีชอล์กของเรานะก็ให้เด็กๆฝึกระบายให้แน่นๆนะคะ เนื้อที่นะคะจะต้องมีสีที่แน่นนะคะ กลบกระดาษให้หมดเลย อย่างท้องฟ้าเนี่ยคุณครูก็จะใช้สีฟ้าเข้มนะคะ ข้างบน เนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าอ่อน ข้างล่างก็จะเป็นสีฟ้าเข้มหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ก็ลองใช้สีสองสีดูนะ ส่วนดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะใช้สองสีเหมือนกัน ก็คือสีเหลืองกับสีส้มนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเกลี่ยสีให้เนียนนะคะ นะ สีเทียนเนี่ยมันจะมีลักษณะหัวที่ใหญ่นะคะ มันจึงทำให้เราระบายยากเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง จับสีนะคะให้ถูก วิธีนะคะ นะแล้วก็เราก็ ระบายตามช่องตามหลืบต่างๆเนี่ยนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะ ต้องจับสีเฉียงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ นะใช้เหลี่ยมของสีนะคะในการระบายตามซอกเล็กๆต่างๆนะ โอเคนะคะ เอาละนะเด็กๆนะคะ อย่าลืมนะ ร่างภาพธรรมชาตินะคะ ให้เป็น ภาพธรรมชาติทะเลก็ได้ภูเขาก็ได้น้ำตกก็ได้นะคะ แต่ว่า พยายามที่จะใช้จินตนาการของตนเองร่วมด้วยนะคะซึ่งสิ่งที่คุณครูไม่ค่อยปรารถนาเท่าไหร่ก็คือการที่เราวาดเหมือนของคุณครูหรือลอกเลียนแบบเนาะ นะคะ พยายามใช้จินตนาการของตัวเองนะคะ นั่นคือ สิ่งสำคัญของวิชาศิลปะนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเด็กๆต้องคิดและวางแผนก่อนนะคะ ว่าจะวาดอะไรแล้วก็วาดภาพให้สมดุลสองข้างซ้ายขวานะคะ มีน้ำหนักที่เท่ากันเนาะใช้สายตามองเนาะเอาแหละ วันนี้คุณครูก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้คุณครูก็จะขอลาไปกันกับภาพนี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย
เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันนะคะ ในภาพวาดของคุณครูกี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ภาพแรกค่ะ เราจะมาไล่ตั้งแต่ข้างบนท้องฟ้าลงมาถึงข้างล่างเลยนะคะ และคำแรกก็คือ ท้องฟ้านั่นเองค่ะ ท้องฟ้า sky sky S K Y sky เก่งมาก ออกเสียงตามด้วยนะเด็กๆ sky ต่อไปค่ะ ก้อนเมฆใช่ไหม มีก้อนเมฆด้วย cloud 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 C L O U D cloud ต่อมาค่ะ ก็จะมีสีส้มๆ แดงๆ เอ ภาพอะไรนะ Sun sun S U N sun ถูกต้องแล้วค่ะ พระอาทิตย์นั่นเอง ถัดลงมาอีกหน่อยเด็กๆ เห็นรูปบ้านไหมคะ สวยมากเลย บ้านภาษาอังกฤษคือ house house สะกด house พร้อมกันค่ะ H ตัว H นะคะ H O U S E house โอเค เยี่ยมไปเลย ถัดจาก house ก็จะมี ต้นใหญ่ๆ เรียกว่า อะไรนะ มีคนตอบคุณครูด้วย ถูกต้องค่ะ tree Tree T R E E tree เยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆเห็นไหมคะว่ามันจะมีสนามหญ้าด้วยนะ สนามหญ้าภาษาอังกฤษคือ field field F I E L D field เก่งมากเลยค่ะ กระเถิบลงมาอีกนิดนึงก็จะมีหญ้าใช่ไหม ใน field ก็จะต้องมี grass G R A S S grass ต่อไปค่ะ นอกจาก grass แล้ว ก็จะมีต้นไม้ต้นไม้ต้นเล็กๆต้นเล็กๆ มีใบมีใบ แล้วก็มีดอกไม้ ดอกไม้ภาษาอังกฤษคือ flower flower นะคะ แปลว่าดอกไม้ค่ะ สะกด flower พร้อมกัน F L O W E R flower ถูกต้องค่ะ เป็นไงบ้างคะ คำศัพท์ที่คุณครูสอนไปเป็นคำเอกพจน์ ไม่เติม s และไม่เปลี่ยนรูปใดๆนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาส คุณครูจะมาสอนคำศัพท์พวกนี้ที่เป็นเวอร์ชันของ plural ก็คือพหูพจน์คือมีหลายชิ้น เช่นวันนี้ดอกไม้มีหลายดอกเลยใช่ไหม ใช่ไหม แต่คุณครูยังไม่ได้สอนคำศัพท์ที่เป็นดอกไม้หลายดอกเลยใช่ไหมคะ หญ้าก็เหมือนกัน ก้อนเมฆก็เหมือนกันใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ อย่าเพิ่งเบื่อคุณครูล่ะ รอบหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตาม ติดตาม อย่าคลาดสายตา หรือกดติดตามเพจของคุณครูได้ที่ PlearnEnglishWithTeacherYuri แต่ใครไม่สะดวก ครูขาหนูสะดวก YouTube เข้าได้ค่ะ ไปที่ PlearnEnglishWithTeacherYuri อันนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง subscribe ได้นะ เพราะว่าเวลาคุณครูลงคลิปใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับความรู้ด้านภาษาอังกฤษ ศิลปะหรืออื่นๆ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ Take care Bye.